อุ้ยแขกอุ้ยพา
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อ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 
เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Petechee Channel ค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงพิเศษนะคะ ชื่อช่วงว่าคิราราแก้คัน EP หนึ่งนั่นเองค่ะ ถามก่อนว่าไอคิราราแก้คันเนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหม คือมันมาจากว่าตั้งแต่พาวได้ไอดีนี้มาทุกคน พาวไม่ได้มอนใหม่เมยมาเป็นระยะเวลาเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสิบเดือนสองคือพาวไม่ได้มอนใหม่มาประมาณแปดเดือนนะทุกคน คือแบบบ้าปะเนี่ย คือต้องเป็นคนยังไงที่เปิดสกอร์ไม่ได้มอนใหม่เลยแปดเดือนนะคะ ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือการเปิดสกอร์ของเราอ่ะมันมี pattern ไม่พอ เราชอบแบบอยากเปิดก็เปิด อยากจะดองก็ดองไม่ได้นะคะ ก็เลยอ่ะปีนี้ฉันจะทำคลิปคิดอะไรแก้คัน เปิดแค่เดือนละหนึ่งครั้ง ลองเก็บเลยว่าจะได้เห็นว่าเอ้ยเดือนเดือนนึงเราอ่ะเก็บสกอร์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะเอามาเปิดทุกๆสิ้นเดือนหรือว่าจะมาเปิดต้นเดือนนั่นเองนะคะ ก็เก็บได้มากก็จะได้เปิดมาก เก็บได้น้อยก็จะได้เปิดน้อยนะคะ ก็ลุ้นอะลุ้นมากเพราะว่าความหวังเยอะมากนะ เพราะว่าพาวไม่ได้มอนใหม่มาแปดเดือนนะคือไม่มีอะไรเล่นเลยอะเราเอามอนในคลังมาเล่นจนไม่รู้จะหยิบอะไรมาแล้วอะค่ะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามาจะได้เปิดทั้งหมดกี่ใบนะคะ อันนี้พาวมาเปิดในตอนอัดคลิปนี่คือวันที่สองแล้วเท่ากับว่าแต่พาวแคปไปแล้วว่าวันที่สามสิบเอ็ดอะค่ะมีกี่ใบบ้างตอนนั้นพาวอาจจะเปิดไม่ครบเนาะเพราะว่าอยากจะได้เห็นด้วยว่าตัวเองอะดองมาได้เยอะแค่ไหนนะคะ ก็อันดับแรกส้มพาวจะเปิดให้เหลือสิบเอ็ดใบนะเพราะว่าส้มอะค่ะวันที่สามสิบเอ็ดมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใบโอเค ลมลมล่ะไหน ส่วนลมยี่สิบสองใบอันนี้เปิดหมดเลยนะคะ แล้วก็ ไฟหกเปิดหมดค่ะ น้ำสามเปิดหมดเนาะแล้วก็แสงมืดตาจะเปิดแค่สาม สี่ใบนะคะ เพราะว่าไอตัวอีกใบนึงที่ได้มาจากไต่หอเนี่ยเราก็จะไม่นับนะคะ แล้วก็รีเจนเปิดหนึ่งใบค่ะรีเจนใบบนสุดไม่เปิดเพราะว่าเพิ่งได้มานะคะ ก็คือไต่หอไม่ทันสิ้นเดือนเนาะก็ ลุ้นมากเพราะว่าจริงๆขาดมอนเยอะมาก แต่ไอความว่าขาดมอนเยอะอะไอช่วงแสบแปดเดือนที่ผ่านมาเราเปิดได้ห้าดาวน้อยมากทุกคนแบบสามสี่ตัวและซ้ำหมดเลย ซ้ำที่แปลว่าซ้ำปีกซ้ำอะไรติดกันก็ยังซ้ำหมดเลยนะคะ
อ่ะ เอานี่ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย อีบ้าซ้ำกูอีกแล้ว มันเศร้านะเว้ยมา เฮ้ยอ๋อนี่ไงปีกเรากลับมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เราจะเปิดกันนะ เป็นคีราแก้คันดูซิว่าเราจะสามารถล้างอาถรรพ์ไม่ได้มอนใหม่ของเราได้ไหมนะคะ ทุกคนเริ่มจากเปิดลมก่อนเพราะว่าเราอ่ะขาดมอนลมเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากค่ะ คิงลมเสือลมอะไรอย่างงี้เนาะสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ดูดไฟก็ได้นะดูดลมก็โอเค ได้นะอะไรเอาจริงๆอะไรก็ได้มาเหอะขอให้แบบสามารถใช้ได้ในการเล่น อาร์ ที เอ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คิดเวลาแก้คันด้วยนะคะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ my god ไม่ผ่าเลย ใจเย็นๆใจเย็นมาแน่เราอุตส่าห์ดองนี่เป็นการเปิดสกอร์ครั้งแรกของปีเลยนะ นิ่ง นิ่งทุกคนเฮ้ย บ้า เฮ้ยจะสิบใบแล้วยังไม่ผ่าเลยค่ะ ผ่าน้อยไม่เป็นไรขอผ่าแบบคุณภาพได้ไหม เอ้ยอุตส่าห์ซื้อทุกอาทิตย์มันจะไม่ออกเลยจริงๆเหรอเนี่ย ขอผ่าแบบให้ลุ้น ไม่ แย่แล้วอาการหนักแล้วทุกคนเอ้ยผ่าแล้วผ่าแล้วมันมีปีกม่วงมันต้องคาซีอย่างเดียวเท่านั้นโอ้ my god ไปแล้วนะคะแตกดึงนะคะได้แอดลมโอ้ย เป็นเศร้านี่เราอยู่แนวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราอาจต้องเปลี่ยนช anel ก่อนนะคะเดี๋ยวไปหนึ่งสามสี่ก่อน อะไรกันครับเนี่ย มันมีแบบพอเห็นคนที่เปิดแบบล่าสุดอะแบบเปิดน้อยๆแต่ได้มอนดีๆอะคือไม่แฟร์ไม่แฟร์กับเขามากๆเขาไม่โอเค เอ้ยปีกจะหมดแล้วไม่ลม อะไรกันเนี่ยยี่สิบสองใบผ่านหนึ่งซีเรียส ทุกคนสกอร์ลมยี่สิบสองใบผ่านหนึ่งมันเป็นไปได้ยังไงฮัลโหลโกงโกงมากเอาใหม่เอาใหม่ต่อเลยนะคะ ไฟออกใบค่ะ เฮ้ยแต่แบบยี่สิบสองผ่านหนึ่งคือมันไม่ได้ปะวะทุกคน เฮ้ยพาหน่อยพาหน่อย เอาแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้เราอาจจะเอ้ยแต่ว่าตาม rate อะจริงๆพาวเกลือเกิน rate ไปเยอะมากแล้วอะมันไม่ควรจะแบบ เอ้ยผ่าใบสุดท้าย ไม่ซับไม่ซับคัดสิไม่คัดนะคะก็ยังได้เป็นสีดาวอยู่เนาะซามูไรไฟนะคะอ่ะ มาน้ำ ผ่าน้อยมากอะวันนี้พอเปิดสามสิบใบผ่าสองคือไม่ได้อะเอ้ยผ่าสาม น้ำน้ำน้ำตัวดีๆได้หมดแหละโอ้บีดไรเดอร์นะไม่มานะคะมาเป็นบอมน้ำเอามาทำอีหยังก็ เฮ้ย ไม่ผ่านนะคะทุกคนอ่ะ ทีนี้เราก็เปิดธาตุไปหมดแล้วต่อไปก็จะเปิดส้มหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใบนะคะลุ้นอะคือมีความหวังกับวันนี้มากเพราะเราอะกว่าจะดองสกอร์มาได้หนึ่งเดือนอะมันยากนะทุกคนเราต้องแบบมีความแบบนิ่งจ้านิ่งจ้าไม่มีมอลเล่นไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวเราเราเปิดวันนี้นะคะก็ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะคะ นิ่ง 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 ฮัลโหล ป้าเอ้ย เฮ้ย เอ้ยวันนี้ rate อะไรเนี่ยบั๊กปะเนี่ย มีสูตรอะไรไหม ฮัลโหล สิบกว่าใบแล้วนิ่งกริปนะคะ โอ้ my god ฉันไม่ได้เปิดสกอร์ขาวนะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยทำไมมันไม่ผ่านเลยผ่านแล้ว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  โอ้โหลิ้นไฟนะคะ เอ้ยเราต้องเปลี่ยนแท่นแล้วปะไหนมีสูตรอะไรบ้างกันช่วงนี้ทุกคน เอาใหม่เอาแท่นมันไม่ได้เอาลูกโป่งมา แล้วก็เอาเพื่อนมายืนด้วยดีไหม เอาอะไรดีอ่ะมันต้องผ่าดิวะ เฮ้ยฉันจะได้มอนแค่นี้เอาตัวอะไรมาเดียไม่เอาอ่ะไม่เอาค่ะให้น้องมาเกิดในที่โล่งๆมาแน่ ผ่าแล้วผ่าแล้วผ่าแล้ว เอ้ยโอ้ยังไม่ได้นะเฮ้ยห้าดาว awake อีบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย เฮงซวย ไหนมันขึ้นชื่อหรือไม่ อีเวนทุกคน คือได้ห้าดาวแบบให้คนอื่นเขาขำอีกแล้วอ่ะ อีบ้าเอ้ย บ้ามาก เร็วมาก ทุกคนเกมนี้มีคุณภาพ ดูดิ นานๆทีจะได้ชื่อขึ้นในแนวอ่ะ แต่ขึ้นเป็นห้าดาว awake แล้วทุกคนก็แบบฮัลโหล อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย ยังมีความหวัง สกอร์ยังเหลือก็ยังมีความหวัง เหลือน้อยแต่ก็เหลือนะ เออ มามามาผ่าให้ได้ลุ้นนะคะ แต่ผ่าน้อยอ่ะ ไม่เป็นไรผ่าน้อยเราก็โอเคนะ ขอแค่เป็นผ่าคุณภาพ ผ่าคุณภาพ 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 อ้าว ยังไม่แตกนะคะ ซักคิวบันลมนะคะว้ายผ่าก็น้อย มอนก็ไม่มา ห้าดาว awake ก็ทำให้โชว์ไก่เห็นได้เห็นเลยว่าเราเปิดสกอร์ เกลือเงียบๆก็ทำไม่ได้ว้าย ว้าทำไมไม่ได้เลยเลยอ่ะเฮ้ยมันไม่ผ่าจริงหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล come to us ฮัลโหล เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ย บ้าปะเนี่ย เดี๋ยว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 นะ ทุกคนนี่มันแบบต่ำกว่า rate แล้วปะ มันไม่โอเคแล้วป้าแบบนี้ คือหน้าเขียวแล้วนะ เฮ้ย เอายังไง เฮ้ย ความหวังของเราจะสิ้นสุดเท่านี้จริงเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยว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  มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไอดีบั๊กปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ดิ ไม่ได้ ไม่ผ่าเลย งงมาก เฮ้ย เทพเจ้าสายฟ้าว่ะ สายฟ้าที่ไม่ผ่าเลยอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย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 บั๊กปะเนี่ย เฮ้ยสามสิบใบแล้วป้าที่ไม่ผ่าเกือบสามสิบป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ขอแจ่มแจ่มโอ้โหแจ่มบ้าแจ่มบออะไรล่ะครับสไนน้ำเราจะเกลืออีกแล้วเหรอเอ้ยพาติดกันพาติดกันโอเคโอเค อ่าคัดไม่คัดนะคะ โอเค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 บวมบวมลง ผ่าอีกสิผ่าอีก เนี่ยปีกอะแตกหน่อย ปีกค้างไว้เยอะมากเลยนะ ขอแบบไม่ซ้ำขอแบบดีๆได้ไหมอะแบบมีความหวังกับวันนี้จริงๆอะคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมาดิวะ เกมอะไรจะไม่ให้มอนใหม่ผู้เล่นแบบหกเจ็ดแปดเก้าเดือนนึกออกปะ มันนานไปปะวะแปดเก้าเดือนเนี่ย จะน้อยใจเกมแล้วจริงๆนะถ้าไม่มีมอนใหม่เล่นอะคือแบบไม่แฟร์ปะเนี่ยถ้าเหลือให้เปิดแค่ประมาณสี่สิบใบแล้วนะทุกคน ยังไม่ได้ห้าดาว และผ่าน้อยมาก มากมากมากถึงมากที่สุด เกมดี โอเค ได้ โอเค เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ครั้งที่ผ่านเราจะมีความหวัง cutscene cutscene แล้ว เย้ ห้าดาว
นั่นแหละ
เย้ ทุกคนลิงลมลิงลม
ได้ลิง
เย้ ได้มอนใหม่แล้วเว้ยไอตัวขวาคือริวใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวขวาคือ striker
ใบสันเนาะโอ้โอ้ลิงลมคิราได้ลิงลมทุกคนคือมันดีมากกับพี่ลาลาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเล่นทีมรับระบุไม่ได้ซึ่งลิงลมอ่ะคือดีมากสำหรับทีมรับสำหรับพาวนะเฮ้ยถือว่าได้ใช้งานใช่ไหมพีท
ได้นะ
เย้ทุกคนโอ้ยดีใจมากแปดเดือนเต็มๆที่ไม่ได้ หาคุณภาพมาก เอาแล้วนะทุกคนลิงลมนะคะลิงลมจะมาจุดติดนะคะแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้จีไซคิราลาได้มอนไม่ซ้ำแล้วค่ะทุกคน ใช่ปะถูกเลือกถูกตัวเนาะอันนี้คือเลือกแล้วใช่ปะฉันไม่ได้กดผิดนะหนึ่งสองสามสี่ เลือก มาแล้วถ่าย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 แคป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 ทุกคนมันมาแล้วโว้ยมันมาแล้วโว้ย เย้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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนนี้ก็คืออะไรไอ้มือเกลือเจอปฏิพันธ์ด่าซ้ำบอกว่าหลัง stream เปิดให้ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังแล้วนะคะวันนี้ได้ลิงลมแล้วนะคะรอดแล้วในทุกคนในที่สุด หวังสูงป่ะถ้าคิดว่าแบบอีกสามสิบมันต้องเราต้องเหลือทั้งหมดสิบเอ็ดใบใช่ป่ะทุกคนใช่ไหมสิบเอ็ดใบก็เหลือประมาณสามสิบเจ็ดใบมาอีกตัวไหม มาอีกตัวไหม ไหนๆก็เปิดละ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนคุณภาพนะคะเคียราได้ลิงลมมาแล้วแล้วเป็นมอนที่แบบเหมาะกับบ้านเคียราเพราะว่าบ้านเคียราเป็นทีมรับ ฉันมีมอนลมแล้วทุกคนฉันมีมอนลมแล้วฉันมีมอนลมที่เป็นสายแข็งแล้วด้วย ไม่เป็นไรค่ะวันนี้พอใจละเป็นตัวที่พอใจ คือขอแค่แบบไม่ซ้ำอ่ะก็ดีใจแล้วแล้วเมื่อกี้คือไม่ซ้ำคู่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึงเราต้องไปย่อยปีกก่อนเอ๊ะจริงๆเหมือนพาวจะต้องมีปีกอันหนึ่งนะมันซื้อที่ไหนนะปีกอะ ฮัลโหล นี่ปะไม่ใช่แล้วปีกมันซื้อจากไหนวะ เหรียญโบราณเหรอ อันนี้ปะคือปีกไม่ใช่นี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 ่ดูฉันต้องได้มอนใหม่เยอะแค่ไหนจะถึงแบบสามารถซื้อปีกต่อได้ทุกคนแล้วเมื่อกี้ปีกแตกไปแล้วนะคะก็ซื้อปีกใหม่เนาะสี่หกห้าซื้อปีกใหม่ค่ะ โอเคกลับมามีปีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอผ่าให้ลุ้นอีกสักนิดได้ไหมมันต้องเหลือสิบเอ็ดใบอะเนาะ อุ้ยแต่มันก็ ร้อยกว่าใบเหมือนกันนะที่เราเปิดอะเราก็ไม่ได้เปิดน้อยนะทุกคน แต่จริงๆอะไอคิราถ้าเอาตาม rate นะคือดองมาเยอะมากเพราะเราได้มอนห้าดาวใหม่น้อยมาก ก็มันได้น้อยจริงๆอะทุกคนคือไม่นับมอนซ้ำนะคือมอนซ้ำอะได้ทุกตัวก็จริงแต่ไอมอนอัตราการแตกของมอนห้าดาวพาวอะโคตรโคตรน้อยอะเป็นไอดีคือแบบเกลือกินหัวมากนะคะแต่ก็เล่นสู้ต่อไปเพราะเรารู้สึกว่าในทุกวันที่เราเล่นอะยังไงมันก็ต้องเติมอะไรบางอย่างให้กับไอดีได้อาจจะไม่ได้ต้องมีมอนใหม่ก็ตามก็อาจจะแบบเฮ้ยเป็นรูนใหม่ๆก็ยังดี
ลีโน่ลีโน่
แตกห้าดาวไอ้นี่อีกแล้วห้าม spoil สิ
ทุกวันที่เราเล่นอะยังไงมันก็ต้องเติมอะไรบางอย่างให้กับไอดีได้
โอ้ my god วันนี้ฉันเป็นดวงอะไร อีเวนห้าดาวเวกแตกรวยๆแล้วแบบทุกคนในแนวขำอ่ะขำไม่หยุดห้าดาวสามตัวแต่ว่าเป็นเอาเอาเวกไปแล้วสองนะคะ rate โหดมาก rate ห้าดาวเวกเหลือแค่สิบเอ็ดใบค่ะเอ้ย โอ้บอลนะคะทุกคนบอลน้ำ ขออีกสักผ่าได้ปะเก้า แปด เจ็ด หก ห้า ขออีกผ่าหนึ่ง สี่ สาม สอง โอเคน่าจะไม่มีอุ้ยผ่าตัวสุดท้าย โอ้โหไม่ cutscene นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ happy แล้ววันนี้ได้มอนใหม่ก็ happy สุดๆแล้วนะคะ happy ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเรายังเหลือ legend อีกหนึ่งใบแล้วก็แสงมืดอีกสี่ใบนะคะพี่ไม่เปิดแสงมืดเปล่า
ไม่เอาพี่ชอบเปิดแสงมืด
พี่ชี้บอกว่าไม่ชอบเปิดแสงมืดนะคะเดี๋ยวพาจะเปิด legend ก่อนหนึ่งใบนะคะจะเป็นเศษเนาะที่จะเปิดฮึบ cutscene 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 cut ไหมโอ้ไม่ cut นะคะได้นินจาไฟนะคะทุกคนไม่เป็นไรแสงมืดเปิดสี่ใบนะคะอันนี้สองอันนี้สองเนาะเปิดเศษก่อนฮึบ นิ่ง อุ้ยแสงมืดผ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อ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 
เฮ้ย
อ๋อแสงว่ะ ทำไมไม่เป็นมืดวะ
ไอ้แต่มันก็โหดใช่ไหม ไอ้ทุกคนห้าดาวแสงมืดแตกยิงตัวเอง
พี่เห็นออนึกว่าออมืดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เออไม่มืดวะ
แต่มันก็โอเคปะ เย้เปิดสองใบ ทุกคนห้าดาวแสงมืดไอ้นี่ที่เราลาแตกคามือตรงนี้ทุกคน
บ้าอะไร
โอ้ my god
ร้องลั่น
แม่ไอ้ที่พีชเปิดทั้งปีอ่ะหนูได้หนูเปิดสองใบมันเปิดแล้วอยู่ห้าใบทั้งปี
โดนเรียน
มองมันดิ โอ้ยมันกอดแล้วทุกคนมีออนไลน์เล่นแล้ว เฮ้ยวันนี้แบบคือวันนี้เหนื่อยมากทำงานทำการใช่ไหมแต่ตั้งใจแล้วว่าจะเปิดวันนี้ทุกคนแล้วไม่คิดเลยว่าจะมีคือเมื่อกี้ตอน
เอาไม่แคปรูปไปด้วย
เอ้ยไม่ได้แคปรูปคือตอนเมื่อกี้พูดพูดเขาว่าอ๋ออ่ะก็แบบตกใจแล้วอ่ะแต่แบบคือขอให้เป็นห้าดาวแสงมืดอ่ะ
ใช่พี่บอก พี่เห็นก่อนไงพี่เห็นก่อนไงแนว
ทุกคนใจเต้นไม่หยุดเลยอ่ะ
พี่เห็นก่อนไงแนวว่าอ๋อ
Oh my god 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 แคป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 ยังไง
ก็ถ้าทำแบบนี้
ทำยังไงอ่ะ
ต้องกดตรงไอ้นั่นไงรูปกิ้งอ่ะ
ทุกคนเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุด
แล้วกดอุปกรณ์ อุปกรณ์
Oh my god มือสั่นคือแบบ
แล้วก็กด อื่นอื่น
อื่นๆแคป
แล้วเอ้า
ทุกคนคือแบบไม่ต้องได้ห้าดาวแสงมืดเอ้ยไม่ได้ต้องไม่ต้องได้ออมืดก็ได้อะเข้าใจฟีว่าตัวไหนก็ได้อะแล้วแบบ เฮ้ยมันมีวันนี้ว่ะ เห็นไหมที่เกลือมาเกลือมาแปดเดือนคือคุ้มทุกคนเกลือมาแบบแปดเดือนอะแต่วันนี้คือได้ได้แสงมืดอย่างเงี้ย Oh my god แล้วคืออะไรนะรู้ป่ะคือแบบว่า เราไม่ได้เห็นแว็บแรกไง คือพีทมันดีใจก่อนมันว่าออไง แล้วเราก็แบบตกใจอะ
ออไงก็ดีอยู่แล้วไง
แล้วใครจะไปคิดว่าคิราราจะได้ห้าดาวแสงมืดอะทุกคนเปิดแค่สองใบเองอะ Oh my god Oh my god
ถ้าเป็นรู้อยู่แล้วได้ห้าดาวเพราะมันมันมันโชว์ในนี้แล้วผมขึ้นมานักพยากรณ์
ตกใจปะ
ก็ตกใจนะแต่แต่มันไม่ใช่มืดอะ
แต่มันก็คือห้าดาวแล้วเป็นพี่ได้พี่ได้ใจไหมถ้าได้อะมันก็ต้องดีใจปะวะอย่างน้อยอะมีมอนเล่นเพิ่มตัวหนึ่ง
อย่างน้อยก็เล่นได้ตัวนี้
Oh my god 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 นี่จะเป็นคลิปคิราราแก้คันที่ขายคันที่สุดนะคะทุกคน
ดีกว่าลบแสง
ไม่เปิดแล้วนะที่เหลือ
ไม่เปิดหรอ
ไม่เปิดแล้ว เปิดทำไม
ก็เผื่อแตกมาอีกตัวไง
แตกบ้าอะไร เราเหลือแค่ใบเดียวเองตัวจะเปิดแสงมืดเท่าไหร่นะสี่ใบปะงั้นเหลือสองใบ
เอาเปิดเปิดเปิดไปสามใบเหรอ
อ๋อแตกจากเศษ เฮ้ย
บ้าเปิดเลยสองใบ
เฮ้ย แป๊บนึงนะ
เปิดไปสองใบนี่ใบที่สอง
ต้องเปิดสี่ใบใช่ปะให้เปิดอีกเหรอ
ใช่ ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีดวงแล้วแหละ อุ๊ย อะไรก็ได้เปิดเปิดไปเหอะตอนนี้ไม่แตกก็ช่างมันทุกคน คือแบบว่าแป๊บหนึ่ง สั่งมืออีกสองใบนะคะ เอ้ย เมื่อกี้เปิดเลยไปแล้วหนึ่งใบ จริงๆจะเปิดแค่สองใบไอ้สี่ใบ เมื่อกี้เปิดไปแล้วสามเนาะ อีกใบเดียวอีกใบเดียวโอเค
เอาเปิดสามเหรอ
ไม่แตกช่างแม่งเถอะค่ะ <laughs> ช่างแม่ง ทุกคนคิราราได้ห้าดาวแสงมืด ไม่คิดอะแบบเราเอาแสงเป็นตัวที่เราชอบ เรารู้สึกว่ามันสวยอย่างนั้นมันก็สวย มีคอร์สอะไรให้ใส่บ้างลูกแม่ แม่มีหินคอร์สให้หนูเยอะมาก ไหนไหนไหน Oh my god คิราได้อแสงทุกคนคิราได้อแสง Oh my god คลิปนี้พี่ต้องรีบตัดนะ
ห้านาทีเลย
แล้วก็ลดเสียงให้ด้วยนะ
หมดเสียง
น่าจะดังมากอะ
ไม่ดังหรอกพี่เปลี่ยนไมค์คนละตัว
Oh my god Oh my god อแสงคือตัวไหนวะ
กินเลย
กินบ้าอะไร เฮ้ย ใส่อะไรดีอะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเรารอดูคอร์สอื่น มันน่าจะมีคอร์สที่สวยกว่านี้ปะ
ไม่อันนี้สวยสุดแล้ว
อันเนี้ยนะอุ้ย
อันนี้คือออคออที่สวยสุดในเกม
ไม่เอาไม่เอารอคอร์สใหม่ รอคอร์สใหม่
ไม่มีแล้วคอสออ มีดูดิมีกี่ตัว
Oh my god เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา มาแน่ เพราะว่าออยยังไม่มีคอร์ส อาร์ ที เอ
ก็มี
เอ้ยแต่ อาร์ ที เอ ก็ซื้อไม่ได้อยู่ดี
อาร์ทีเอไม่มีทางซื้อได้หรอ
ทุกคนแบบสุดยอด ไม่เอาแล้ววันนี้ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ คือทุกคนเห็นปะไม่แทบไม่ผ่าส้มเลยอะเศร้ามากอะแล้วแล้วเรารู้สึกแบบว่าการรอคอยมันคุ้มค่า อย่างที่บอก ไอ ดี เราอะไม่ได้ห้าดาวใหม่มาประมาณแปดเดือนอะคือมันเศร้ามากเลยนะเว้ยหลายคนอาจจะแบบเปลี่ยน ไอ ดี ไปแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าถ้าวันวันหนึ่งที่เราไม่ได้อะมันจะต้องมีวันที่เราได้ แล้วมันก็คือวันนี้เว้ยวันที่ petechee เปิดร้อยห้าสิบห้าใบไม่ได้แต่เราเปิดสองใบได้อะทุกคน
โอ้คือก็มีสองตัวเพิ่งเข้าเทียบเพียงพี่เอง
สุดยอด แคป เอ้ยแต่อแสงน่าจะเทียดีกว่าออมไอเขียวมืดกับมองแสงปะ
เทียบดีกว่า
เทียดีกว่านะคะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไปด้วยความดีดานะคะขอไปดีใจกับทุกๆคนก่อนนะคะมันตื่นเต้นมากเลยจริงๆ
พี่ว่าละไอเวลาห้าดาวเอาเวกออกเยอะๆน่ะแสงมืดแม่งจะแตกห้าดาว
คนมันแบบแต่มันตกใจตรง
มันชอบเป็นโรค
มันตกใจจริงๆนะตอนที่พีบอกอ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ
ก็พี่บอกว่าอ๋อแต่พี่ยังไม่ได้ดูท่าเลย
คือไม่กูไม่รู้อ๋อ คือยังไม่รู้อ๋ออะไรแต่ไปก่อนเลยนะคะเมื่อกี้แต่จริงๆถามว่าในใจแบบว่าเป็นออมืดไหมคือก็ก็แบบดีใจแต่ว่าไม่เป็นไรคือเข้าใจ
เจอ spoil เจอ spoil
feel ป่ะแบบตัวไหนก็ได้อะความเข้าใจแล้วคำว่าห้าดาวแสงมืดคือตัวไหนก็ได้เพราะว่าตอนที่พาเปิดได้ตัวแรกอะคือตอนที่เปิดให้แฟนได้อะไรนะโพล่ามืดคือก็ดีใจแล้วแต่ยังไม่รู้ว่ามันเลเวลนี้อะค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือเลเวลที่แบบมาเล่นเองแล้วเราเปิดได้แล้วแบบตื่นเต้นมากๆนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณมากเลยค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god ฉันไปแล้วทุกคน บ๊ายบายแล้วนะคะทุกคน